ในเจ้า ด้านหลังนะคะ ให้แม่พ่อแซงมาก่อน
แม่ระวังคลื่น
ไปค่ะ สวนดอกไม้ สวยมาก จอดถ่ายรูปก็ได้ได้นี่ แต่ไม่ถ่ายหรอกค่ำแล้ว เจ้า
เขาถ่ายให้แม่
ฮะ จะถ่ายปะ
เขาถ่ายให้แม่
อ๋อ ไป อะไร อย่าขับเร็วหลาย เอ้า ไม่รู้กับตัวเองแล้ว ในเจ้า ด้านหลังนะคะ ให้แม่พ่อแซงมาก่อน
แม่ระวังคลื่น
โอ้โห คลื่นค่ะคลื่น
มันซิ่งโพด
<laughs> ซิ่งเกิน
ถ่ายรูปไหมเนี่ย ของพ่อน่ะ พ่อจะขับช้าๆขับชมวิว
เออ มีเครื่องบินเล็กนะ แต่เขาเอามา
ทำไม มันไม่ถูกใจวะคันนั้นน่ะ
ไปแล้ว ครับ เอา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 อย่าซิ่งเกิน
อืมครับ
ไป อ๋อ ไม่ใช่ เพราะมันเป็นต้นไม้ดอกไม้เฉยๆ ไม่ใช่ต้นองุ่น ที่แรกว่าต้นองุ่นอะนะ
ลูกคุณมันออกไปแล้ววะ
แล้ว นะ น่าจะ กลางคืนสวยมากเลย เขาเปิดไฟ โอ้ย ทับซิ่งเท่าไหร่
ถ่ายลง
รอบ
แม่ดิ ต้องหา
โอ้โห เครื่องบินนะคะ ครั้งหนึ่ง เคยขี่เครื่องบินแล้วเด้อ <laughs> ใหญ่มาก เคยมารอบที่สอง รอบแรกไม่ได้ขึ้นนะคะ รอบนี้ขึ้นข้างบน
แม่แม่รู้ไหมว่าทำไมเขาทำหางแบบนี้ก็เลียนแบบหางนกอีเซล
ฝนนะ วิศวะ วิศกะ บรรยากาศยามค่ำเย็น มีโอกาสมาเที่ยวชมนะคะทุกคน
โคตรซิ่งเลย
เครื่องบิน คาเฟ่เครื่องบินสกลนคร ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ
แม่แม่เอาเขา ซิ่งเกิน